เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของเราไม่ได้ฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
เอาละก็กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพแล้วก็รักทุกๆท่านผมนะ วันนี้นี่เราก็อยู่กันในเกม SD Gundam Capsule Fighter Online อีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมนะเราก็อยู่กับตัวละครอย่าง Zaku 2ผมนะ R1A Black Tri-Star Custom Rank BS นะผม ถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่ธรรมดานะสำหรับรายการส่องสกิลในวันนี้ ก็สีที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือเป็นสีที่เกมเขาทำมาผมนะ แล้วก็จะเป็นแบบว่ามันออกดำๆน้ำเงินน้ำเงินนะอมน้ำเงินนะผมนะ แล้วก็ตัดกับสีขาวผมนะ ซึ่งมันดูเท่นะดูเท่นะ แล้วส่วนข้างบนเนี่ยมันเป็นสีม่วงของผม ลักษณะประมาณนี้ผมนะ แน่นอนผมว่าตัวละครตัวนี้มันสามารถที่จะใส่สีหรือลงเครื่องเงาได้ผมนะ ก็เกมมันเซตมาเป็นแบบนี้เลย ก็ถือว่า ค่อนข้างจะเท่อยู่นะ อ่ะเรามาดูสกิลแล้วก็อาวุธของ Zaku 2 R1A Black Tri-Star Custom กันดีกว่านะว่าอาการเนี่ยมันเป็นยังไงผมนะ เริ่มจากสกิลที่หนึ่งผมนะก็คือ Jet Stream Attack ก็เมื่อ HP ต่ำกว่า 70%ผมนะ พลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันของอาวุธระยะกลางเนี่ยเพิ่มขึ้นนะผมนะ ก็ถือว่าไม่ธรรมดา ส่วนสกิลที่ 2 ผมนะ ก็คือ Impenetrable ผมนะ Defense เมื่อ HP ต่ำกว่า 30%เนี่ย มันจะเพิ่มเรื่องของค่าป้องกันขึ้นอย่างมากผม ก็อันนี้น่าจะมาคล้ายๆกับโดโซนะ ที่หลายๆตัวที่มีสกิลประเภทนี้มันจะถึกมากตอนที่มันใกล้ตายผมนะ คือผลของสกิลต้องมีอยู่นะ มันถึงจะแสดงผลผม แต่ว่าเราจะแก้ทางด้วยการยิง SP ใส่ <laughs> ประมาณนั้นนะผม อันนี้ก็คือถ้าไม่ตายผมนะเป็นแบบ Special AOE ผมนะเข้าฉากนั่นเอง ก็ถือว่าไม่ธรรมดา คือถ้าศัตรูมีหลายตัวเนี่ย damage มันจะแชร์นะ แต่ว่าถ้าเกิดมีคนเดียวหรือมีตัวเดียวเนี่ย มันจะโดนแบบ 100%เลยผม โอเค มาดูส่วนของอาวุธกันบ้างผมนะ เริ่มจากอาวุธที่หนึ่งผมก็คือ Hit Hook นะ เป็นการโจมตีอาวุธระยะประชิดนะผม ซึ่งจะเป็น signature เลยของพวกตระกูลซีออนผมนะที่ใช้ขวานกัน ต่อไปก็ผมก็คืออาวุธโจมตีระยะกลางนะก็คือ machine gun ผมนะ แล้วก็สุดท้ายก็คืออาวุธโจมตีระยะกลางเช่นกันผมนะก็คือซาคุบาซูก้านั่นเอง ในส่วนของ status point ผมนะ damage นี่ประมาณ 108 แต้มผมนะ แล้วก็ป้องกันที่ 112 แต้ม ส่วนค่าคงตัวที่ 98 แต้ม แล้วก็ปิดท้ายด้วยท่าไม้ตายของผมอยู่ที่ 84 แต้มนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่ธรรมดาผมนะ ที่เด่นๆก็คือค่าป้องกันตัวนี้จะสูงมากผมนะ รองมาก็คือถ้า 5 damage นั่นเองผมนะที่ให้มาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว โอเคผมนะเรามาดูการออกอาวุธแล้วก็การเคลื่อนที่ของ R1 ผมนะซาคุ R1 Black Star Type กันดีกว่านะว่าอาการเนี่ยมันเป็นยังไงผมโอเคเริ่มจากการสับเปลี่ยนอาวุธก่อนละกัน การสับเปลี่ยนอาวุธผมนะ ประมาณนี้เลย สำหรับซาคุตัวนี้นี่ ไม่ได้เก็บของไว้ด้านหลังหรือเปล่า มองไม่เห็นนะผมนะ ประมาณนี้ผม โอเคต่อไปเป็นการเคลื่อนที่ผมนะ ลักษณะการเคลื่อนที่ผมประมาณนี้เลย เนี่ย สวยงามหรือเปล่าก็สวยงามอยู่นะ โอเค ต่อไปจะเป็นการเคลื่อนที่ด้วยการ boost ตัวผมนะเริ่มจากการ boost ไปด้านหน้าผม ลักษณะการ boost นะจ๊ะ ประมาณนี้ผมนะต่อไปจะเป็นการ boost ไปด้านหลังผม ด้านหลังประมาณนี้เลย ต่อไปจะเป็นการ boost ซ้ายขวานะเริ่มจากด้านขวาก็แล้วกัน คือเวลา boost เนี่ยมันจะเบลอๆหน่อยนะเพราะว่าผมไม่ได้ปิด motion blur ต่อไปเป็นการ boost ด้านซ้ายผมนะ เนี่ย เวลา boost มันจะเบลอๆหน่อยนะ โอเค การ booster ก็ประมาณนี้ผมนะต่อไปจะเป็นการออกอาวุธผมเริ่มจาก Heat Hawk นะจ๊ะ ฟัน3ทีผมนะแล้วก็ damage เนี่ยเรียกว่า ไม่ AOE นะมันจะเป็นแบบการโจมตีแบบ pure ๆเลยคือ normal ผม เนี่ยฟัน3ทีผม คือเวลามันฟันน้อยๆเนี่ยส่วนใหญ่ตัวละครเนี่ยถ้าไม่สายโจมตีระยะกลางก็ระยะไกลอ่ะประมาณนั้นผมนะ ต่อไปก็อาวุธที่2ผมนะก็คือ machine gun ยิงหนึ่งนัดผมนะเนี่ย คลิกหนึ่งทีกระสุนจะออกไปหนึ่งชุดผมแล้วก็มันจะไม่ reload นะเราต้องยิงให้หมดก่อน ยิงให้หมดแม็กก่อนผมนะ ตัวของปืนเนี่ยถึงจะทำการ reload ให้ผม กระสุนนี่ให้มาเยอะมากเห็นไหม นานมากกว่าจะหมดอ่ะ พอหมดแล้วก็จะ reload ให้เนี่ยประมาณนี้ผม ต่อไปก็เป็น ซาคุบาซูก้านะครับ ประมาณนี้เลย ยิงไปปุ๊บแล้วก็ปืนก็ทำการ reload ให้อัตโนมัติของผมนะไม่เหมือนกับตัวของ machine gun ที่จะต้องยิงให้หมดก่อนถึงจะเปลี่ยนแม็กของผมนะ โอเค เรามาทดสอบอาวุธกันดีกว่านะเผื่อว่ามันมีเอฟเฟกต์ เริ่มจาก Heat Hawk ก่อนละกัน ทดสอบเลยสิจ้าHeat Hawk นี่เป็น damage pure ๆผมนะไม่มีเอฟเฟกต์อะไร ต่อไปเป็น machine gun ผม machine gun ก็เป็น damage ของผมนะ เนี่ย เวลาเรา <laughs> ยิงไม่โดนเนี่ย damage ก็จะหายไปนะ ข้อดีคือมีกระสุนให้เยอะไง ต่อไปก็เป็นบาซูก้านะซาคุบาซูก้า มีเอฟเฟกต์ก็ผมก็คือ reload down นะ คือเวลาศัตรูที่โดนบาซูก้ากระสุนด้านนี้ยิงเข้าไปอ่ะมันทำให้ศัตรู reload กระสุนช้าครับผม ยิงแบบผ่านๆยิงหยอด เห็นไหม reload down ผมนะประมาณนี้เลย อ่ะเรามาดูท่าไม้ตายกันบ้างผมนะ มาบเขาให้
全範囲攻撃ですね。準備完了です。
โอ้ท่าไม้ตายก็ถือว่าไม่ธรรมดานะเนี่ย โอเคผมนะหลายคนอาจจะเห็นท่าไม้ตายไม่ชัด เดี๋ยวเราจะใช้อีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน
大丈夫ですか？
ได้พวกได้ฝูงผมนะเอากับเซอร์เก้นี่เลยละกัน
これは一発逆転の確定です。
จังหวะนี้เจ๋งมาก ว้า ผมชอบจังหวะที่มันใช้ปืนกลนะเพราะว่ามันดูสวยดีผมนะ โอเคผมนะก็จบไปแล้วนะสำหรับ Zaku 2 R1A Black Tri-Star Custom Rank BS ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้เป็นยังไง หลายคนก็อาจชื่นชอบนะเพราะว่าด้วยตัวละครที่ทำออกมาเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเป็นสายโจมตีที่เรียกว่าระยะกลางแล้วกันนะ คือเอาจริงเนี่ยผมค่อนข้างจะเทไปทางโจมตีระยะไกลมากกว่าเพราะว่า booster นี่ให้มาน้อยมาก แล้วก็จังหวะการฟันนี่ก็คือมีแค่3ฮิตนะผมคิดว่าน่าจะเป็นระยะไกลแหละไม่ก็กลางผมนะ <laughs> เดาเลยโอเคก็สำหรับตัวละครตัวนี้นะหลังจากที่ได้สัมผัสเนี่ยรู้สึกว่าการเล่นเนี่ยมันค่อนข้างจะปั่นป่วนได้ดีผมนะโดยเฉพาะอาวุธของ ซาคุบาซูก้าซึ่งมันจะมีเอฟเฟกต์ในการทำให้ศัตรู reload down แต่ว่าที่มันต้องแลกกลับมาเนี่ยก็คือความแม่นยำไง คือคนใช้ตัวนี้ต้องมีความแม่นยำอย่างมากเลยนะเพราะว่าบาซูก้าเนี่ยกลัวกระสุนจะนำวิถีไปถึงศัตรูเนี่ยมันต้องใช้เวลาเดินทางนิดนึงครับผมนะส่วนนั้นอื่นเนี่ยที่เรียกว่ายากอีกอย่างนึงก็คือเรื่องของ machine gun machine gun เนี่ยมันจะมีเวลาเรายิงเนี่ย มันจะยิงออกมาเป็นชุดตัวผมนะแต่ว่าถ้าดึงชุดมันไม่โดนอ่ะเราก็จะเสีย damage ไปไงคือ damage ที่ศัตรูโดนมันก็โดนไม่แบบไม่เต็มที่เท่าไหร่ผมนะประมาณนั้นผมค่อนข้างจะเล่นยากนะสำหรับตัวนี้แล้วก็ในส่วนที่ชอบก็คือถ้าไม่ตายนะจังหวะที่เขารัว machine gun อ่ะมันเท่มากกับผมนะผมก็สะใจเหลือเกิน โอเคสำหรับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็คงต้องว่ากันอีกทีนะแต่วันนี้ก็คงไม่มีอะไรจะฝากแล้วยังไงก็ขอทุกคนเนี่ยสนุกการเล่นเกม SDGO ผมวันนี้ก็ลาแต่เพียงแค่นี้นะจ๊ะบ๊ายบายครับผม แต่จริงๆผมค่อนข้างจะขัดใจสีนะ <laughs> สีของมันนะแต่มันก็ดูเท่อยู่อะประมาณนั้น
ความรักที่เรามีอยู่ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้าย ก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี